น้องน้องน้องไทยฮือน้องไทยฮือ ค่ะ ช่วงลาของหวานนี่ไงหนูหนูเป็นสายของหวานพี่พอลล่า
ของหวานเอาไปเลยนี่
สาธุสาธุค่ะนี่ค่ะ ขอให้เป็นอะไรนะเขาเรียกทองหยิบทองหยอดทองทอง
สาธุขอเป็นมงคลขอน้ำโค้กไปให้ลูก
น้ำโค
ขอน้ำโค้กมาให้ลูก
ขนมเนียบ เอาไปเป็นมงคลสาธุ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  ทุกคนค่ะ ไปเพื่อเป็นสิริมงคลโอ้นี่เขารอหนูอยู่ ลูกนี้ สาธุพอละ โอ้แม่ แม่มีขันนี่ดูดีเนาะ อันแสดงว่าน้องพลาดแล้วน้องบอกเอาขันมานี่นะ เจ้าเจ้าเก็บเลย เก็บเลย เอาเลยเจ้าของเป็นมงคล ดีละเจ้า อืม เจ้ายิบเจ้า ไปเป็น เอ้ย เจ้าเป็นมงคลมาเป้าก็เจ้า มาเป้าอยู่ฟังเออมาเป้ามีนี่เนาะเจ้าแม่ แม่แม่ไหนจะเอามาเป้านี่เนาะเจ้าแม่ แม่ยิบเลยเจ้าแม่ แม่เจ้าน้องจะกินมาแตงแม่น้องมาได้บ้านน้องคนน้อย แม่ไปเตอะน้องน้องกินบ่หมด <laughs> โอ้น้องจะเอาหมันนาวกินตำส้ม <laughs> อันนะแก่นสองแก่นตาเจ้าป่อ ขอบคุณเจ้าอะโอ้เหมาะมะนาวเจ้าได้มะนาวทุกคน <laughs> ปั่นเอากะยังน้องเอามะนาว <laughs> ปั่นเอามะนาวเอามะนาว <laughs> บ้านเขาเขียมมะนาวอ่ะ <laughs> เจ้า